สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับชุดอิสราเอลพันธุ์ดุในรถ New Toyota Camry Hybrid ครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Morel Tempo ครับ ในรุ่น Ultra หกศูนย์สอง ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากอิสราเอลครับ จัดเต็มถึง สอง ชุดครับ แยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังครับ มาพร้อมกับสินค้าใหม่ล่าสุดครับแวม ดี เอส พี ของ Alpine ครับ ในรุ่น พี ดี พี อี แปดร้อย ครับ แวมร้อยวัตต์แปด Channel อิตาลีแท้ครับ มาพร้อมกับซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ของ Mercury ครับ ในรุ่น เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ซับใหญ่ขนาด สิบ นิ้วครับ ซับเทรังเบนนุ่มลึกสุดใจครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับที่ตำแหน่งฝากระโปรงท้ายครับ เราก็ได้ใส่เป็น damp Mercury Gold ด้วยครับ ช่วยเพิ่มพลังเบสสะท้อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดซับหลุมยางอะไหล่ของ Mercury ครับ ซับติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ มาพร้อมกับ damp ในหลุมยางอะไหล่ครับนี่ครับ ช่วยเพิ่มพลังเบสครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเริ่มหง Morel Tempo Ultra หกศูนย์สอง ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ลงรูเดิมเป๊ะๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติด damp ฝากระโปรงหน้าครับ damp ฟลอยกันความร้อนอย่างดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดพ่อแอมของ Alpine ครับ พี ดี พี อี แปดร้อย ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะครับ งานเน็บนิ้งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ผ่านพ่อแอม ดี เอส พี ของ Alpine ครับ ในรุ่น พี ดี พี อี แปดร้อย ครับ โอ้โห เสียงใสเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
Turn the club into a freak show.
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ New Toyota Camry Hybrid ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ กับชุดอิสราเอลพันดุครับ โอ้โหใสประกายครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Morel Tempo ครับ ในรุ่น Ultra หกศูนย์สอง ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ ชัดจริงๆครับ เบสนุ่มลอยครับ ใช้คอมในการปรับจูนเสียงครับ Alpine PDP-E แปดร้อย ครับ แรมที่มี ดี เอส พี ในตัวครับ ร้อยวัตต์แปด Channel แท้อิตาลีครับ โอ้ ชัดจริงๆครับ ที่สุดของคุณภาพเสียงครับ ชุดนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังแนวอื่นครับ สักครู่เดียว ครับ ต่อไปก็เรียกว่าโหมด Alpine Streaming ครับ เดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันเลยครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันครับ Streaming Mode ครับ โอ้ใสกังวานครับ
ปล่อยฝนปรอยปรอยย้อยย้อยชายคาฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื้นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา
โอ้ กลมกล่อมเลยครับ
เขียวเขียวทิวยาวมะพร้าวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพร้าวเอ็นคอ
หวานละมุนครับ
ซบแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้หนาวหน้ามอง
โอ้โห สุดๆไปเลยครับ
เมฆคลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียง กลอง ลั่นดังฟังรักสอดคล้องทำนองหยาดฝน เป็นเพลงรักร้อยร้อยหล่นลงทั่วพื้นดิน
ครับ แล้วรุ่นนี้ก็จะมีสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้เป็นหน้าจอ ดี อาร์ สี่ ครับ
She's gone.
ใช้ในการเลือกเปลี่ยน memory ได้ครับ
It's not warm
mem สองครับ
she's
surround ครับ ระบบเสียงแบบ surround ครับ
No sunshine when she's gone, and she's always gone too long.
โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ
And I wonder this time where she's gone.
หรือจะเปลี่ยนเป็น mem ห้าครับ แบบ front stage ครับ
If she's gone.
นักร้องลอยเด่นตรงกลางเลยครับ
And she's always gone too long. Anytime she goes away. Yeah. Yes, and I know, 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 I know.
โอเคครับเดี๋ยวไปชมแนวอื่นครับ สักครู่เดียว
Well, I leave those things alone.
ครับมาฟังระบบเสียงแบบ fiber optic กันบ้างครับ เล่นผ่าน Tidal Master ครับ
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away.
โอ้ โห ชัดจริง ๆ ครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
เสียงกังวานใสเลยครับ
She's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time when she's
ระบบ เสียงแบบ fiber optic ครับ
Wonder if she's gone to stay.
นักร้อง ลอยเด่นตรงกลางเลยครับ
Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home. Anytime she goes away. I know,
โอ้โห
I know, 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 I know,
ชัดจริง ๆ ครับ ที่สุดของคุณภาพเสียงครับ ชุดนี้ครับ
I know, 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 I know. I can't stand, I can't stand the rain
โอเคครับ
against my window,
ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
bringing back
ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร
sweet memories
ศูนย์แปดหก เก้าห้า หก
of that window pane.
หกหกห้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
So do you remember
สวัสดีครับ
just how sweet?